หมูร้องยังไง
มู
หมาร้องยังไง หมาร้องยังไง แมวร้องยังไง
แมว
เป็ดร้องยังไง
ตับตับ
ไดโนเสาร์ร้องไงไดโนเสาร์
อาจารย์
ไดโนเสาร์ร้องนี่เหรอ
ปลาร้องยังไง
ปลา
เออปลากับห้องได้บัดนี้
เย่ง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 
ปลาเฮียนนี่กับห้องได้
เย่งเย่ง
อาจารย์ได้สอน อาจารย์บีติ
เย่ง
เสือเสือ
เสือ
เสือ พูดเสือใหม่ก่อน
เสือสิลูกเสือ
ควาย เอาควายดูน้องเพชร ควาย เสือ
อืมนี่ไงนี่ไงนี่ไง
วัว
นี่ไงวัวโค
อันนี้ลิง
โค
ไหนกระต่ายไหนกระต่าย
เสือร้องยังไงลูก